สวัสดีครับป้อม Channel ฮะวันนี้พามาดูโรงสีข้าวนะครับ ข้าวก็จะลงมาตรงที่คัด หญ้านะครับ คัดฟางออก แล้วก็ลงไปตรงนี้ครับจะลำเลียงข้าวขึ้นไปด้านบนนะครับ ตามท่อสีเขียวๆนี่เลยนะครับ มีก็จะลงตรงนี้จะเป็นหินขัดข้าวนะครับ รอบแรกหินขัดข้าวรอบแรกนะครับ ตรงนี้ ข้าวก็จะไหลมาแล้วก็มันก็จะสลับ มาทางซ้ายนะครับ รอบแรกมายังมีแกบอยู่นะครับ ก็จะมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะไหลลงตรงนี้ส่งท่อส่งขึ้นไปตรงนี้นะฮะขัดรอบสองนะครับ ตรงนี้เป็นหินขัดรอบสอง นี่ครับมันก็จะไหลนะครับ ไปอีกฝั่งนึงนะสังเกตดู ลงมานะครับ ลงมาก็จะไหลนะครับ ตามร่องไปฝั่งขวานะครับ มีร่องไปฝั่งขวา ก็จะลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีพัดลมดูดด้านหลังนะครับ เอาแกบออกนะครับ แล้วก็จะลงมาเป็นข้าวสารที่เรากินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำนะครับลำข้าว ลงมาตรงนี้นะครับ ด้านหลังจะมีท่อส่งแกบนะครับ แล้วก็ มีมอเตอร์นะครับ